สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง KJ.Story นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนโคกม่วงนะครับ โคกม่วงบ่นะครับ เดี๋ยวสิย่างออกไปข้างหน้านะครับ พอดีมาฮอดเมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งว่าข้างหน้ามีอิหยังนะครับพี่น้อง จักวัดอยู่ทางใดบุ ตอนนี้นักเรียนก็กำลังทยอยมานะครับ ผู้ปกครองกำลังทยอยมาส่งนักเรียน บรรยากาศยามเช้านะครับ <coughs> ไทบ้านก็ออกมาเว้าจากัน วิถีชีวิตชุมชนนะครับ ข้างหลัง <laughs> The แก๊ง แก๊งลิงน้อยนะครับพี่น้อง ข้างหลังทางพู้น ก็เดี๋ยวออกย่างไปเบิ่งนะครับ อ๋อ นั่นไงวัดเห็นแล้ว วัดอยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ โรงเรียนโคกม่วงประชาสรรค์นี่ป้าย ป๊าด ย่างออกมาก็เติบหนึ่งอยู่เดะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นหยังอยู่นะครับ เดินไปซะเดียงเดียง โอเค เดี๋ยวแพนกล้องหลังแล้วกันนะครับพี่น้อง สิได้เห็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของชุมชนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้า เพิ่นติดธงไว้เต็มหมู่บ้านเลยพี่น้อง กฐินบ่หรือบุญเดือนสาม บ่อนใดวะ ตรงนู้นเหรอ อันนี้มาแบบบ่ได้ถามไผเลยนะครับ <coughs> มาแบบไม่ได้ถามใครเลย งงมาก จักสิไปบ่อนใด อาศัยเบิ่งบ่อนเขาย่างมาเอาเดะพี่น้อง นี่แหละชีวิต ต้องหาความบันเทิงใส่ตัว ไปหาของกิน <laughs> เอ้ยเลิศ <laughs> อาศัยเบิ่งเขาย่างเอาเด้พี่น้อง เออหมู่บ้านเขาก็สวยอุดมสมบูรณ์ดี ข้างหน้าว่าติ อ๋อ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เปล่า ทางใดวะ คืองงแล้วพี่น้อง ซอยไหน Oh my god หัวจะปวด Oh my god จั่งใดดีวะ เลือกมาทางซ้ายนะครับ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี ไก่ย่างว่าซั้น เห็นแต่ร้านขายของชำตอนนี้ อยากได้เป็นไก่ย่าง ตัวใดวะ บ่เห็นน่ะ เห็นแต่เขาจูดขยะ
โอ้ยไม่ยังเขาโพดแต่ว่า มันออกแบบไป
บ่เห็นอีหลีเดะนี่พี่น้อง หรือว่าย่างมาผิดทางวะ คิดว่าน่าจะมาผิดทางนะครับ บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้ามถนนนะครับ ผมก็ยุ่งบ่ทันได้เคลียร์เจ้าของอยู่พี่น้อง ทันเห็นร้านไก่ย่างอยู่ ภารกิจแบบเรียลไทม์นะครับ ตามหาของกิน ร้านอยู่ไหนอะ แม่นบ่วะ หาร้านไก่ย่างบ่เห็น เอ้อ
สวัสดีค่ะ
ต้นกับความตลกมากค่ะ
พี่ดูอีแทนมันชอบตีหนูมากเลย
เออ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ มันมักตีผู้อื่น
จริง มันจับตูดจับนั่นจับนี่อยู่
ซื้อใส่ปัดเองให้ปัดเอาเองแล้วกันเอาชีพเลยปัด
อยู่ใดวะ
เอาเองเอาด้วยกัน
ตอนนี้คืออยากได้ร้านไก่ย่างนะครับ มากๆ หมูปิ้งก็ได้ อะไรก็ได้ที่เป็นกินกับข้าวนะครับตอนนี้ เพราะว่าบ่มีกับข้าว หิวนะครับ แต่มีข้าวนะครับ โอ้ my god เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง Oh my god บางทีไปซ้ายก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ รู้เรื่อง กระเบื้องแตก นี่ไงเป็นร้านของชำด้วย นะครับ ว้าว ได้แนวกินแล้วพี่น้อง ทันสุกไปหนอไก่ แล้วก็ตรงไหนวะที่เขาบอกมันเป็นร้านบะหมี่ด้วย ในซอยไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ร้านของชำ โอเค
ค่ะ เมนค่ะ อยู่ใกล้แฮง
เออ
อย่างนะคะ
มีอยู่ครับแม่ มีแต่ผัวเขา <laughs> อุ๊ย ไก่ย่าง ยังทันสุกนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นเบิดครับ <laughs> อิหยังนะครับ อันที่เป็นผู้ชายแท้บ่ครับ อ๋อ ผู้ชาย ผู้ชายประมาณ 6 เอ๊ะ ไม่ใช่ 60 สิ ประมาณ 80 70 ประมาณนี้ครับ ผู้ชายครับ
ผู้หญิงผู้ชายทั้งกระเทย
300 วง เอ๊ย 300 คนครับ
อุ้งอิงมาไปน่ะ
ยังบ่ทันมาเลยครับแม่
หมอนอิงล่ะ
ยังเลยครับ เขาสิมาช่วงแลงครับ <chuckles>
อุ้งอิงหมอนอิงอ่ะ
ไก่ย่างยังบ่ทันสุกนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวย่างมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งทางพู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน ทางพู้นเขาเฮ็ดอิหยังอะ มีควันขึ้นด้วย พู้น เดี๋ยวแก๊งย่างนำไปแล้ว โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว EP นี้ EP 1นะครับ เดี๋ยวสิลงไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างหาของกินซามทาง คิดว่าตรงข้างหน้าน่าจะมีอะไรกินสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ ควันออก เดี๋ยวสิลงไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆ ก็ไปบ้านใดทักทายได้นะครับ คือจั่ง แม่ๆ หว่างหั้นนะครับ หาแนวงันใส่เจ้าของดีดี อ๋อ ข้างหน้าเป็นวัด ใช่ ทางนี้ทันสุกไป อ๋อข้าวโพดปิ้งนะครับทางพี่ โอเคเดี๋ยวเจอกันใน EP ที่2นะครับพี่น้อง